Wow.
วิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน 3 ท่านนะคะ ซึ่งค้นพบว่าตัวของเทโลเมียร์เนี่ย จะเป็นตัวที่ป้องกันโครโมโซมไม่ให้ถูกทำลายในระหว่างที่มีการแบ่งตัวนะคะ ดูรูปนะคะว่าแบ่งเนี่ยเสื่อมไปเรื่อยๆมันสั้นหดสั้นไปเรื่อยๆเห็นไหมคะแก่ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็คืออันนี้ไปตามเป็นปกติของเขานะคะ การหดสั้นของเทโลเมียร์เป็นสัญญาณบอกถึงความแก่และเจ็บป่วยของมนุษย์นะคะ การเจ็บป่วยนะมีผลต่อความยาวของเทโลเมียร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะต้องหาตัวช่วยแล้วค่ะ ไม่ให้มันหดสั้นแล้วก็ขอให้มันยาวขึ้นนะคะเขาค้นพบว่านะคะตัวของนะคะค้นพบว่าการป้องกันโครโมโซมไม่ให้ถูกทำลายนะคะด้วยโครงสร้างเทโลเมียร์ส่วนปลายเนี่ย เขาจะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเทโลเมอเรสนะคะ เอนไซม์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวโทษค่ะเอนไซม์ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยซ่อมแซมเทโลเมียร์ ให้กลับมาเป็นปกตินั่นก็หมายความว่า เหมือนคุณย้อนวัยได้อะคือวัยเนี้ยมันควรสั้นขนาดนี้แต่ว่าวัยเนี้ยคุณยาวกว่าก็แสดงว่าคุณน่ะ คืออายุไปแล้วอะแต่หน้าตาหรือว่ารูปร่างอวัยวะต่างๆเนี่ยของเราอะยังอยู่ยังย้อนวัยได้อยู่นะคะนั่นเองนะคะเราถึงเป็นหนุ่มสาว 2,000 ปีแล้วก็ ไม่เสื่อมร่างกายไม่เสื่อมนะคะ อันนี้ค่ะก็คือบอกว่าเขามีงานวิจัยนะคะไม่ได้พูดลอยๆเพราะว่าเขาได้รางวัลโนเบลนะคะเขาจริงลืมบอกว่าเขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาทางการแพทย์เมื่อปี 2009 นะคะ ซึ่งเขาก็มี paper พูดถึงเรื่อง anti aging ก็คือเรื่องป้องกัน เรื่องชะลอวัยนะคะของตัวของ asparagus นะคะจริงๆมันเป็นสมุนไพรจีนนะเท่าที่ทราบนะคะก็คืออึ้งคีหรือว่าหวงฉีนะคะหวงฉีนะคะเป็นสมุนไพรจีนซึ่งใช้มาแต่โบราณโบราณแล้วคือ จีนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเจ้าของยาอายุวัฒนะอ่ะคือแบบว่า โอ้เหมือนเป็นสาว 2,000 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งสารสำคัญของเขาก็คือ มันอยู่ที่รากแห้งนะคะเขาสามารถเห็นไหมคะว่าเขาช่วยกระตุ้นให้เทโลเมอเรสเนี่ยเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ ก็หมายความว่า เซลล์นั้นเนี่ยยังแบ่งตัวได้ดีตลอดเวลามันไม่ตายนะคะยังเป็นเซลล์ที่แบ่งตัวให้เซลล์ใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ชะลอการหดสั้น double action นะคะชะลอการหดด้วยแล้วก็ต่อมันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะย้อนวัยได้มันจะมีการแบ่งตัวซ่อมแซมให้อัตราการซ่อม เร็วกว่าการทำลายเพราะฉะนั้นนอกจากหน้าตาคุณจะเป็นหนุ่มสาว 2,000 ปีแล้ว อวัยวะข้างในของคุณก็เป็นเหมือนยังวัยรุ่นอยู่นั่นเองนะคะโรคเสื่อมต่างๆก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็เขาก็จะบอกว่า ตัวของ มีเป็นงานวิจัยนะคะที่บอกว่ามีการศึกษาในการดู ดูการเปลี่ยนแปลงของความยาวของเทโลเมียร์นะคะใช้อันนี้เป็นการ เขาเรียกว่าเป็น clinical คือเป็นการศึกษาทางคลินิกนะคะก็ใช้กับคนนะคะในคน117รายนะอายุ 53-87 นะนี่เอาอายุเยอะๆแล้วนะมาด้วยนะคะก็เห็นว่าตัวของ astragalus หรือว่า TA65 เนี่ยสามารถยืดความยาวของเทโลเมียร์ได้นะคะในลักษณะที่มีนัยยะสำคัญก็คือมีทางสถิติได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้นั่นเองนะคะทีนี้เราจบในเรื่องของเทโลเมียร์ไว้ก่อนนะคะว่าเทโลเมียร์ให้ถ้าพูดถึงเทโลเมียร์ก็หมายความว่าเขาจะต้องมีความยาวไม่หดสั้นจะทำให้อัตราการแบ่งตัวของเขาเนี่ยมีการอัตราที่เร็วกว่าการเสื่อม แล้วเรามาดูในส่วนของ resveratrol นะคะ resveratrol เนี่ยเขาค้นพบจาก เขาเรียกว่า French paradox ก็คือว่าจริงๆแล้วคนฝรั่งเศสเนี่ยเขาเป็นคนที่ทานพวกไขมันสูงนะคะแล้วก็ทานพวกเนื้อสัตว์ไขมันสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ถ้าพูดถึงนะคะว่าเรื่องไขมันสูงเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็บอกอุ้ยตายแล้วสงสัยจะเป็นโรคหัวใจแน่ๆมีไขมันอุดตันเส้นเลือดแน่ๆแต่ปรากฏว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยกลับมีอัตราของการเป็นโรคหัวใจนี่ต่ำเพราะเขาค้นพบว่าชาวฝรั่งคนฝรั่งเศสเนี่ยเขาดื่มไวน์นะคะซึ่งเนี่ยตัวของกุญแจสำคัญก็คือว่า ตัวของ resveratrol เนี่ยแหละค่ะทำให้ชาวฝรั่งเศสเนี่ย เป็นโรคหัวใจและมีอัตราการเสียชีวิตจากโรคชราเนี่ยน้อยกว่าคน ชาติอื่นเนี่ยถึง3เท่านี่ถือว่าเยอะนะคะกุญแจสำคัญก็คือ resveratrol นะคะซึ่งนะคะ resveratrol เนี่ยมีงานวิจัยเยอะมากจริงๆแล้วมันเริ่มต้นมาจากดร.เดวิดซินแคลร์นะคะที่พูดถึงว่า อดแล้วก็จะทำให้ผอมเพรียวแล้วก็ทำให้ชีวิตยืนยาวนะคะซึ่งงานวิจัยเนี่ยมีถึง 4,000 ฉบับนะคะก็คือเป็นตัว confirm แน่ๆอยู่แล้วว่าเขาจะช่วยในเรื่อง ในเรื่องของชีวิตยืนยาวเรื่องที่มีสุขภาพดีนะคะ แล้วเขาบอกว่าการดื่มไวน์1ขวดเนี่ยจะมี resveratrol 1-5 มิลลิกรัมเท่านั้นน่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันมีแอลกอฮอล์ก็จะทำร้ายตับอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานจากอาหารเสริมหรือดีที่สุดนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่า resveratrol เนี่ย เขาสำคัญอย่างไรนะคะ เขาเนี่ยสำคัญตรงที่ว่า สามารถกระตุ้นให้ยีนทำงานอะไรยีนเนี่ยมันทราบแล้วใช่ไหมยีนเนี่ยจะอยู่บนสาย DNA แล้วก็ยีนเนี่ยจะควบคุมการทำงานนะของอวัยวะต่างๆนะแล้วตัวของยีนที่ตัว resveratrol เนี่ยสามารถกระตุ้นได้นั่นก็คือเขาเรียกว่า sirtuin 1 ยีนนะคะหรือว่า SIRT1 นะคะซึ่ง เขาเรียกว่ายีนกู้ภัย ยีนกู้ภัยก็คือเรียกว่า survival gene นะคะปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้ออกมาทำงานจะออกมาทำงานก็ต่อเมื่อมีเหมือนกับจะมีภัยกับร่างกายนะคะอดก็ถือว่ามีภัยกับร่างกายเนี่ยเขาสามารถกระตุ้นนะคะทำให้ตัวของยีนตัวนี้เนี่ยสร้างโปรตีนอย่าลืมนะคะว่าเวลาเราจะทำงานยีนจะทำงานเนี่ยเขาจะต้องสร้างโปรตีนให้โปรตีนเนี่ยมีคำสั่งไปให้อวัยวะต่างๆทำงานนะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะตัวของ sirtuin ยีนเนี่ยเขาก็จะมีการกระตุ้นให้สร้างโปรตีนนะ sirtuin นะคะซึ่งจะเป็นโปรตีนที่ ลดการอักเสบจำได้ใช่ไหมคะว่าการอักเสบเกิดจากอะไรบ้างการอักเสบก็เกิดจากน้ำตาลนะทำให้เกิดการอักเสบนะคะแล้วก็ตัวของ อนุมูลอิสระโจมตีก็ทำให้เกิดการอักเสบนะคะและก็ภูมิคุ้มกันที่ มีการโจมตีรุนแรงจนควบคุมไม่ได้ทุกอย่างเกิดการอักเสบเมื่อเซลล์อักเสบนะคะก็จะทำให้เกิด เซลล์เสื่อมการทำงานเขาก็จะแย่ลงนะคะและที่สำคัญนะคะนอกจากเขาจะป้องกันเซลล์จากการอักเสบจากอนุมูลอิสระโจมตีแล้วนะคะจริงๆแล้วก็น้ำตาลเป็นตัวเร่งทำให้มีความรุนแรงนะคะแล้วก็ภูมิคุ้มกันจริงๆเขาได้ทั้ง3กรณีนะคะ เขาสำคัญตรงนี้ค่ะ ซ่อม DNA ที่เสียหายอย่าลืมนะคะ DNA อะถ้าเสียหายเนี่ยโปรแกรมมันจะเพี้ยนมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เป็นมะเร็งแล้วก็เหมือนกับ โปรแกรมมันเสียไปอ่ะมันก็จะไม่ healthy มันก็จะไม่มีสุขภาพอะค่ะมันก็ทำให้เซลล์ก็เสื่อม ก่อนวัยอันควรเพราะฉะนั้นอนุมูลอิสระเนี่ยจะทำให้เซลล์เนี่ยไปก่อนวัยอันควรเพราะว่าตัวของอนุมูลอิสระเนี่ยเขาโจมตีในระดับ DNA นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเข้าใจในเรื่องของ DNA แล้วนะคะ ทีนี้ตัวของเขาก็จะมีสมการที่บอกว่า ช่วยนะคะ ให้DNA เสถียรก็คือหมายถึงว่าตัวของ DNA เนี่ย ป้องกันไม่ให้อนุมูลอิสระโจมตีหรือว่าสิ่งแปลกปลอมหรือว่าตัวของน้ำตาลเนี่ยโจมตี ได้ง่ายนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเขาเนี่ยซ่อมแซม DNA ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสมการมันก็คือว่า ก็จะทำให้เซลล์นั้นเนี่ยค่ะไม่เสื่อม เซลล์จะมีอายุที่ยืนยาวขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็นักวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็จะ มีการทดลองพบว่า resveratrol เนี่ยสามารถ ยืดอายุไขของยีสต์นะคะอันนี้คือเขาทำงานในห้องปฏิบัติการนะคะได้ถึง 70% นะคะซึ่งเป็นกลไกการยืดอายุไข เป็นกลไกเดียวจริงๆยีสต์เนี่ยมันเซลล์มันจะใกล้เคียงกับมนุษย์นะเขาจะทำการทดลองในยีสต์นะเพื่อให้มันส่งผลว่าถ้ามันในยีสต์มันได้ผลเนี่ยมีโอกาสที่ในเซลล์คนเนี่ยก็จะได้ผลนะคะก็ resveratrol เนี่ยจะเพิ่มการทำงานของยีนนะคะ แล้วนะคะตัวของ resveratrol ของเราเนี่ยนะคะเขา ตรงนี้ค่ะ Reverse Y นะคะเขาจะกระตุ้นทำให้ตัว SIRT1 นะคะก็คือโปรตีนนะคะหรือแม้แต่ยีนมันจะชื่อเดียวกันนะคะจะช่วยฟื้นฟูนะคะฟื้นฟูความเสียหายนะคะซ่อมแซม DNA และช่วยเพิ่มอายุไขได้ มาก ได้เพิ่มขึ้น 70% นะคะเป็นการทำทดลองที่ Harvard นะคะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นงานวิจัยที่เชื่อถือได้นะคะ เอาละพี่หนิงจะมาดูนะคะว่า Reverse Y เนี่ยเขาอะ ดียังไงนะคะปกติแล้วนะคะ ตัวของ resveratrol ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ trans resveratrol นะคะใช้คำว่า trans resveratrol แต่ของ Reverse Y ของเราเนี่ยจะมี trans E นะคะตัว viniferin นะคะซึ่ง2ตัวเนี่ยจะทำหน้าที่เสริมประสิทธิภาพ ซึ่งกันและกันทำให้มีประสิทธิภาพดี นะคะดีนะคะดูดซึมได้ดีแล้วก็เสถียรที่สุดดีกว่าใช้ trans ตัวเดียวเพราะว่าปกติแล้วยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาจะใช้ trans ตัวเดียวแต่ของเราเนี่ยจะดีกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ เอาละเรารู้ละคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะให้นึกแยกกันนะคะว่าตัวของ astragalus หรือว่า TA65 เนี่ยเขาจะช่วยทำให้ ตัวของเซลล์เนี่ยมีการแบ่งตัวได้ดีนะคะเซลล์ไม่ตายง่ายนะคะมีการแบ่งตัวได้ดีก็อัตราการซ่อมก็จะเร็วกว่าอัตราการทำลายแต่ตัวของ resveratrol เนี่ยจะทำให้ควบคุมการทำงานของทุกอวัยวะของเราเนี่ยกลับมาดีขึ้นนะคะกลับมาดีขึ้นได้อย่างไรนะคะมาดูนี่เลยค่ะ resveratrol เนี่ยเขามีการศึกษานะคะว่าจริงๆแล้วที่มันทำให้มีการทำงานได้ดีขึ้นเป็นเพราะว่าเขาสามารถ ทำงาน โดยการกระตุ้นให้ไมโตคอนเดรียที่อยู่ในเซลล์เนี่ยค่ะมันมีการเพิ่มจำนวนนะคะปกตินะคะตัวของไมโตคอนเดรียคือเป็นเตาเผาพลังงานของเราเนี่ยค่ะเขาจะมีการเผาผลาญพลังงานแล้วก็จะมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้น มีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นแล้วก็อนุมูลอิสระก็จะไปโจมตีเตาเผาพลังงานเพราะฉะนั้นพออายุเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเตาเผาพลังงานจาก 2-3 พัน ไมโตคอนเดรียเนี่ยมันอาจจะเหลือพันกว่ามันก็หมายความว่าทำให้ การ ทำให้พลังงานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันลดลงเพราะฉะนั้นในเมื่อพลังงานมันลดลง มันก็ไม่มีพลังงานในการแบ่งตัวก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนที่มีอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้ กำลังวังชาลดลงนะคะการซ่อมแซมการแบ่งตัวนะคะมันก็ไม่มีพลังงานในการแบ่งตัวมันก็จะแบ่งตัวได้ลดลงเพราะฉะนั้นการที่ resveratrol เนี่ยเขาเพิ่มจำนวนของไมโตคอนเดรียก็หมายความว่าเขาก็จะมีการสร้างพลังงานได้ดีขึ้นพอมีการสร้างพลังงานได้ดีขึ้นเขาก็จะมีการซ่อมแซมตัวเองได้ดีเหมือน ได้ดีได้เร็วเหมือนตอนที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำให้เราเนี่ย จริงๆมันเหมือนกับเป็นการย้อนวัยได้ด้วยนะเป็นการย้อนวัยอันนี้จริงๆก็เป็นการย้อนวัยเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นมันก็เหมือนกับว่าเราก็เป็นหนุ่มเหมือนวัย มันมีจำนวนเท่ากับตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงมีผลในการที่จะช่วยลดน้ำหนักเพราะว่าถ้าสมมติว่ามีการเผาผลาญพลังงานได้ดีเนี่ยก็จะช่วยลดน้ำหนักได้ดีนะคะแล้วก็ควบคุมน้ำตาลได้ดีเหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวานจะช่วยทำให้คนเป็นเบาหวานเนี่ยควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นและที่สำคัญนะคะตัวเขาเองเนี่ยมีชื่อเสียงในการป้องกันมะเร็งและก็ป้องกันการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งนะคะเดี๋ยวพี่หนิงจะพูดต่อไปนะคะแล้วก็ในการที่เขามีการสร้างพลังงานได้ดีเนี่ยเขาก็จะเพิ่มความอึดในการออกกำลังกายคือออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะและปกป้องหัวใจนะคะและ ช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดดีเส้นเลือดก็แข็งแรงมีการซ่อมแซมตัวเองดีก็ทำให้ป้องกันสมองขาดเลือดหรือว่าสโตรกนะคะแล้วก็ อันนี้สำคัญที่สุด นอกจากเราหน้าคือหน้าเราเป็นสาว 2,000 ปีแล้วเราต้องไม่เอ๋อนะคะตัวของ resveratrol เนี่ยมีชื่อเสียงนะในการป้องกันเป็นอัลไซเมอร์นะจริงๆป้องกันและฟื้นฟูได้ถ้าเกิดว่าใครเริ่มเป็นเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นฟูได้และป้องกันและฟื้นฟูพาร์กินสันเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะช่วยนะปกป้องสมองปกป้องหัวใจนะเพิ่มการทำงานของกล้ามเนื้อเพิ่มการทำงานในระดับของ DNA นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้นี่คือตัวของ sirtuin ยีนนะคะที่เขาอะช่วยนะคะเขาเนี่ยออกมาเนี่ยเขานอกจากจะป้องกันไม่ลดการอักเสบแล้วนะคะ ทำให้ DNA มีการซ่อมแซม DNA ได้แล้วจริงๆแล้วเขาเนี่ยสามารถ reset การทำงานคือเขาจะออกมาก็เหมือนกับว่า คนมันใกล้จะตายเนี่ยมันจะฮึดออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับฮึดการทำงานให้กลับมาย้อนวัยได้นะคะก็คืออันดับแรกคือลดความเสื่อมของเซลล์ประสาทและสมองก็คือป้องกันนะอัลไซเมอร์แล้วค่ะป้องกันตัวของพาร์กินสันนะคะ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีการเผาผลาญพลังงานได้ดีมีการเผาผลาญแป้งน้ำตาลไขมันได้ดีนะคะลดการแพร่ ของเซลล์มะเร็งนะคะให้ตับอ่อนเนี่ยผลิตอินซูลินได้ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือช่วยลดไขมันพอกตับ นะคะ ลดการสะสมของไขมันนี่ช่วยทำให้ประสิทธิภาพของการลดความอ้วนเราดีขึ้นนะคะลดการลดลำไส้อักเสบแล้วก็ปกป้องหัวใจจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้นะคะเท่าที่ดูสูตรเนี่ย คนที่เป็นโรคไตอ่ะจะมีโอกาส ที่จะ reset การทำงานของไตได้นะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวของ BoomDNAx ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีสารสกัดที่มีโพแทสเซียมสูงซึ่งไม่ต้องกังวลในเรื่องของผู้ป่วยโรคไตแต่ยังไงก็ตามสำหรับผู้ป่วยโรคไตเนี่ยก็คือ เริ่มจากน้อยๆก่อนนะคะเพื่อที่จะทำให้มัน reset การทำงานของไตให้กลับมาทำงานสมดุลขึ้นนะคะอันนี้คือเป็นข่าวดีนะคะสำหรับใครที่ชอบถามเกี่ยวกับเรื่องไตอ่ะกับผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยด้วยความที่เขามาจากผลิตภัณฑ์จากพืชผักผลไม้มีโพแทสเซียมสูงซึ่งถ้าการกรองของไตเสียก็คือเป็นโรคไตเนี่ยเขามีโอกาสที่โพแทสเซียมอ่ะมันจะตกค้างอยู่ในกระแสเลือดซึ่งโพแทสเซียมเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวแล้วถ้ามันตกค้างอยู่นานๆเข้าเนี่ยก็หัวใจอ่ะมันก็จะ บีบหัวใจมีการบีบตัวน้อยลงก็สุดท้ายก็คือถ้าเป็นมากๆก็คือมีโอกาสที่หัวใจหยุดเต้นได้ซึ่งเราจะระวังมากๆในเรื่องของผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะคะในการที่จะทานสารสกัดจากพืชผักผลไม้แต่ใน BoomDNAx ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาทำงานในระดับปกป้อง DNA นะคะซ่อมแซม DNA และก็ทำให้อัตราการซ่อมเขาเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคไตเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้ตัวนี้ได้นะคะ อันนี้พี่หนิงก็พูดมาอันนี้ก็คือ ให้สรุปให้ดูนะคะว่ามันมี paper เกี่ยวกับเรื่อง resveratrol นี่เยอะมากๆเลยนะคะว่า เนี่ยเขาเนี่ยดีในทั้งมะเร็งในต่อมมะเร็งที่ไหนบ้างมะเร็งต่อมลูกหมากนะมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะแล้วเขาก็จะช่วยปกป้องนะสมองนะคะก็คือดีต่ออัลไซเมอร์นะดีต่อสมองขาดเลือดนะแล้วก็ช่วยปกป้อง หัวใจและเส้นเลือดนะคะเขาแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลป้องกันก็คือช่วยในเรื่องเส้นเลือดแข็งนะคะแล้วก็เรื่องความดันโลหิตสูงนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของลด การเสื่อมจากการอักเสบนะคะช่วยในเบาหวานประเภท2นะช่วยในสภาวะดื้ออินซูลินช่วยไขมันพอกตับนะคะดูว่าคะว่ามันน่าทานมากๆเลยนะคะไม่ใช่แค่สาว 2,000 ปีอันนี้ก็คือจะมีคนที่พูดถึงเอาดูรูปก็แล้วกันนะคะว่าจริงๆแล้วก็คือเรื่องข้อนะคะเรื่องการอักเสบหัวใจนะคะผิวนะ ผิวและดวงตานะปกป้องดวงตาได้ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะในเรื่องของอุ้ยโทษ เลือด ในเรื่องของภูมิคุ้มกันในเรื่องของสร้าง energy จะทำให้สดชื่น เมื่อมีไมโตคอนเดรียเพิ่มขึ้นนะคะมี energy เพิ่มขึ้น เราก็จะมีแรงเพิ่มขึ้นไม่เพลียนะคะสดชื่นขึ้นแล้วก็ทำให้ สมอง ดีขึ้นนะคะก็คือป้องกันอัลไซเมอร์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ดูไปนะคะก็คือมีคนพูดถึงนะคะเพิ่มพลังงานกระตุ้นการสร้าง DNA นะสูงวัยได้สุขภาพดีนะเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอินซูลินตลอดเลยนะแล้วก็ลดการอักเสบนะคะในเรื่องของสมองเขาจะมีข้อดีนะคะของในการที่จะปกป้องสมองได้ดีนะคะอันนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่องโรคเสื่อมนะคะโรคหัวใจมะเร็งนะคะแล้วก็โรคเนี่ยประสาทสมองนี่จะติดอันดับ ทุก paper นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าต่อไปนี้เราจะไม่เราเนี่ย ยิ่งถ้าทานตอนอายุน้อยๆเนี่ยโอกาสที่คุณจะเป็นอัลไซเมอร์นี่น้อยมากนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะตัวของ resveratrol เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติตรงนี้ค่ะ จัดการกับ ไวรัสนะเหมาะกับยุคนี้นะคะและก็ฆ่าเชื้อโรค ที่ด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย เราจะจัดการกับเชื้อโรคได้ดีด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูนะคะสิ่งที่พี่หนิงจะพูดถึงเสมอนะคะก็คือ อาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานะคะซึ่งเป็นศาสตราจารย์อายุน้อยๆเป็นคุณหมอทางด้าน ประสาทระบบประสาทและสมองนะคะจะพูดถึงตัวของ resveratrol ไว้ว่า เขาทำงานผ่านยีนนะคุณหมอท่านนี้เขาเป็นคุณหมอนักวิจัยนะคะ เขาจะ หาทำงานผ่านยีนนะคะ sirtuin ยีนนะคะซึ่งนะเขาจะพูด ท่านจะพูดถึง resveratrol นะคะ ตีพิมพ์อยู่ในนิตยสาร Nature นะคะเดือนมกราปี 58 นะคะสามารถชะลอความจำหดหายเมื่ออายุที่เพิ่มขึ้น โดยการที่เขาสามารถเพิ่มเซลล์ในสมองในส่วนของความจำ ที่เขาเพิ่มได้เพราะว่า จริงๆแล้วในอดีตเนี่ยบอกว่าเซลล์สมองตายแล้วตายเลยนะคะไม่สามารถจะสร้างใหม่ได้นะคะก็คือเราต้องเอาไอเซลล์สมองที่ไม่ตายเนี่ยให้มีการแบ่งตัวถ้าตายแล้วก็ตายเลยแต่อันนี้ก็คือ เขาสามารถที่จะมีการสร้างเซลล์สมองได้เพิ่มขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงมีชื่อเสียงในการที่จัดการกับอัลไซเมอร์ได้ดีนั่นเองนะคะแล้วก็เซลล์สมองนะคะคนเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยเวลาไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเนี่ยก็คือเป็นเซลล์ที่มีการอักเสบนะแล้วก็ตัว resveratrol ลดการอักเสบนะคะ เอาละค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะมีสารสกัด2ตัวที่จะช่วยทำให้อัตราการแบ่งตัวได้ดีขึ้นทำให้ยีนเนี่ยกลับมาทำงานเป็นหนุ่มเป็นสาวทำงานได้ดีขึ้นปกป้องสมองปกป้องหัวใจปกป้องทุกส่วนตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแล้วนะคะเรายังมีวิตามินนะคะมีวิตามิน A B1 B2 B3 B5 B6 B7 B7 ก็คือไบโอตินนะคะ B9 คือโฟลิกนะ folic acid แล้วก็ B12 นะแล้วก็ C นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องการสร้างพลังงานและเสริมภูมิคุ้มกันรวมทั้ง ช่วยในเรื่องระบบประสาทและสมองก็คือทำให้เริ่มมี energy แล้วก็ในสมองก็มีการฟื้นฟูได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะตอบโจทย์ได้ทั้ง หนุ่มสาว 2,000 ปี ป้องกันและฟื้นฟูโรคเสื่อมที่คุณเป็นอยู่โดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมีอะไรบ้างนะเบาหวานความดันนะคะ หัวใจนะมะเร็งนะคะตับแข็ง ปอดถุงลมโป่งพองนะคะ ทุกอย่างที่มันเกิดจากความเสื่อมนะคะตัวของ BoomDNAx จะช่วยได้หมดนะคะก็คือช่วยฟื้นฟูด้วยนะคะช่วยย้อนวัยด้วยให้กลับมาทำงานได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตัวของ BoomDNAx เนี่ยเขาจะบำรุงร่างกายนะลดความอ่อนล้านะสำหรับคนที่ทำงานหนักนะจริงๆแล้วถ้ารู้สึกเพลียๆเนี่ย เอาใส่น้ำแล้วก็เป็นฟองฟูแล้วดื่มได้เลยนะคะเสริมประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาทและสมองอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามี paper ที่เยอะมากๆที่พูดถึงเรื่องประสาทและสมองนะคะแล้วเรื่องภูมิคุ้มกันของเราทำให้กระปรี้กระเป๋านะคะแล้วก็เพิ่มพลังงาน ชะลอลดเลือนชะลอริ้วรอยและที่สำคัญคือลด นะแล้วก็ฟื้นฟูนะคะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังและที่สำคัญคือ longevity คือทำให้มีชีวิตยืนยาวเป็นหนุ่มเป็นสาวที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะก็ เห็นความสำคัญของ BoomDNAx แล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือรูปกล่องนะคะก็คือสีมันสวยมากนะคะ